ซึ่งตอนนี้นะคะ สาวข้ามเพศชาวฟิลิปปินส์เนี่ยนะมีการอัดคลิปนะคะเราก็ร้องไห้อยู่ที่สอนอนะ บอกว่าโปรดช่วยเราด้วยอันนี้คือแปลเป็นไทยนะคะโปรดช่วยเราด้วยประเทศไทยและฟิลิปปินส์เป็นเพื่อนกันมันไม่ใช่สงครามนะ
อ่า อ่าฮะ
อืม
ซึ่งตอนนี้กระแสแบบของชาวฟิลิปปินส์เนี่ยหลายคนเนี่ยเริ่มติดตามแล้วก็แบบแชร์ข่าวนี้เขาบอกว่าเอ้รุนแรงเกินไปไหมอันนี้ทางฝั่งของเขานะ
อืม
ไม่รุนแรงต้องดูตั้งแต่คลิปแรกแล้วที่อยู่
ใช่
เนี่ยชุดดำอ่ะที่ทำอ่ะแล้วไปยั่วยุเขาอ่ะ
ถูก ซึ่งซึ่งตอนนี้เขาเดินทางกลับประเทศแล้วมีหลายคนไปไปรออยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เฮ้ยเดินไม่ เดินกลับไม่ได้เพราะว่าตมยังไม่ให้กลับ
ให้กลับนะ
ต้องตรวจก่อนว่าคุณมาทำงาน
ไม่ให้กลับ
หรอ
ใช่ใช่คุณ
โดยผิดกฎหมายหรือเปล่า
อ๋อหรอ
มาอยู่วีซ่าสามสิบวันเนี่ยคุณบอกคุณมาเที่ยว
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลัง
แต่คุณมาบอกมาทำงานเนี่ย
เดินไป ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย
ก็นี้หนีออกหนีออกกลับไปคือแต่หนีแต่ยังไม่กลับเออ
ไปอยู่ที่อื่นใช่ไหม
เนี่ยอันนี้ย้าย
ย้ายโรงแรม
อ๋
เห็นว่าย้ายโรงแรม
น่าจะย้ายโรง
อ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง